เธอมาสอบสาย อาจารย์หน้านิ่งผู้เข้มงวดไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ แต่การลงโทษครั้งนี้กลับไม่ใช่แค่บทเรียนเรื่องเวลา เพราะในสายตาเย็นชานั้น ซ่อนบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว สุดท้ายมันคือการลงโทษ หรือเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกต้องห้ามกันแน่ เธอรีบวิ่งฝ่าลมเช้าสาย เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในโถงตึกเรียน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ประตูห้องสอบเปิดออก สายตาหลายคู่หันมาจ้องทันที เธอหายใจหอบเหงื่อซึมตามขมับ ที่ด้านหน้าโต๊ะ อาจารย์หน้านิ่งยืนรออยู่ สายตาคมเย็นวาวจับจ้องไม่ยอมปล่อย เขายกนาฬิกาข้อมือขึ้น เสียงวางลงบนโต๊ะหนักหน่วง บรรยากาศในห้องเงียบกริบ เธอก้าวช้าๆเข้าไป ทุกฝีเท้าหนักเหมือนถูกกดทับ เสียงหัวใจดังก้องในหู อาจารย์เอื้อมมือคว้าข้อสอบ กระแทกลงต่อหน้าเธอ แรงจนกระดาษสั่นไหว เธอสะดุ้งหายใจขัด เหมือนอากาศหายไปชั่วขณะ แววตาของเขาเฉียบขาดแต่แฝงบางอย่างลึกซึ้ง ริมฝีปากเขาเอ่ยช้าๆ น้ำเสียงต่ำลึกแฝงโทนกดดัน แต่ในความเย็นชากลับมีแววอุ่นร้อนบางส่วน เธอก้มหน้าลง แก้มร้อนเผาราวกับถูกเปลวไฟสัมผัส ในอกปั่นป่วนระหว่างความกลัวกับแรงดึงดูด เธอหายใจติดขัด เสียงลมหายใจดังในหูของตนเอง ราวกับห้องสอบทั้งห้องแคบลงเรื่อยๆ อาจารย์ยังคงยืนนิ่ง ร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟด้านบน ทำให้เงาของเขาทอดยาวมาคลุมเธอทั้งตัว เธอไม่กล้าเงยหน้า แต่กลับรู้สึกถึงแรงกดดันรอบกาย เหมือนถูกล้อมไว้โดยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น กลิ่นน้ำหอมจางๆจากเสื้อสูทของเขาลอยมา กลิ่นนั้นผสมกับกลิ่นกระดาษใหม่และฝุ่นห้องเรียน ทุกประสาทสัมผัสของเธอถูกรวบเข้ามาอยู่ในวินาทีเดียว เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นแข็งชัดเจน ทุกย่างก้าวเหมือนบีบหัวใจเธอให้เล็กลง สายไป15 นาที เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นช้าๆ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักกระแทกลงกลางอก เธอกัดริมฝีปาก มือสั่นเล็กน้อย แต่กลับไม่สามารถตอบอะไรได้ เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย สายตาคมกริบเฉียดผ่านแก้มเธอ ลมหายใจอุ่นเฉียดใกล้จนเธอสะดุ้ง ในห้องนี้ไม่มีข้อยกเว้น น้ำเสียงเรียบแต่ก้องกังวานในความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา ทันใดนั้นหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบขาดเป็นเสียง ภายในแววตาเย็นชา กลับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งเข้มงวดทั้งลึกลับและดึงดูด เธอสูดลมหายใจแรง พยายามกลืนก้อนสะอื้นที่ไม่รู้ว่ามาจากความกลัว หรือความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น เขายื่นมือออกมา ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือแต่เพื่อกดกระดาษข้อสอบลงตรงหน้า แรงกดนั้นหนักแน่นจนทำให้เธอสะดุ้งอีกครั้ง เธอรีบหยิบปากกา แต่หัวใจกลับสั่นสะท้าน มือเธอสั่นจนหมึกแทบร่วงจากปลายปากกา เธอเริ่มเขียนคำตอบ แต่ทุกตัวอักษรพร่าเลือน เพราะสายตาของเขายังคงจับจ้องอยู่ เหมือนเขาไม่ได้มองกระดาษ แต่กำลังมองลึกเข้าไปในตัวเธอ ลึกจนเหมือนจะดึงความลับทุกอย่างออกมา เธอขยับตัวเล็กน้อย เก้าอี้ส่งเสียงดังแผ่ว อากาศรอบกายหนักอึ้งราวกับไม่มีทางหนี เวลาผ่านไปทีละนาที เธอหายใจถี่ ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นก็ยังเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น แล้วจู่ๆเขาก็เอื้อมมือมา ปลายนิ้วสัมผัสโต๊ะตรงหน้าเธอ แรงกดเล็กน้อย แต่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เขียนต่อไป คำสั่งสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เสียงหัวใจเธอดังก้องเหมือนกลองศึก ลมหายใจร้อนเผาแล่นขึ้นสู่ใบหน้า เธอไม่รู้ว่าเป็นความกลัว หรือแรงดึงดูดแปลกประหลาดที่ไม่อาจห้าม เธอเขียนต่ออย่างไร้ทิศทาง จนมือเกือบหมดแรง แต่ก็ยังไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาอีก กระทั่งเสียงก้าวเท้าเขาเคลื่อนห่างออกไป ความกดดันค่อยๆคลาย แต่ความรู้สึกในอกกลับไม่จางตาม เธอหายใจลึก มือสั่นจนปากกาหล่นลงกับพื้น เสียงกระทบดังสะท้อนจนเธอสะดุ้งอีกครั้ง เขาหยุดเดิน หันกลับมามอง สายตาคมวาบเหมือนประกายไฟ เธอก้มลงจะหยิบปากกา แต่จู่ๆเขาก็ก้าวมาถึงตรงหน้า มือใหญ่หยิบปากกานั้นขึ้นมาก่อนเธอ เขายื่นมาให้ ใกล้เสียจนเธอเห็นเส้นเลือดชัดเจนบนหลังมือ สัมผัสปลายนิ้วแผ่วเบาเมื่อเธอรับไป หัวใจเธอเต้นแรง แก้มร้อนวูบ เหมือนมีไฟลุกอยู่ในอก ตั้งใจทำให้ดีที่สุด เสียงเขาแผ่วแต่แฝงด้วยบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และสบตาเข้าไปในความลึกที่ยากจะถอนออก ในวินาทีนั้น เธอไม่แน่ใจว่ากำลังถูกลงโทษ หรือถูกทดสอบในบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ความเงียบโอบล้อมทั้งห้อง แต่เสียงหัวใจของเธอกลับดังชัดเจนที่สุด แรงจนเหมือนใครๆก็คงได้ยิน เขาหันหลังกลับ ก้าวออกไปยืนตรงกลางห้องอีกครั้ง ทิ้งให้เธอสั่นสะท้านอยู่กับกระดาษข้อสอบ แต่ความรู้สึกที่เหลือค้างอยู่ในอก กลับชัดเจนกว่าคำถามทุกข้อ และไม่มีคำตอบใดที่จะเขียนลงไปได้ เธอกัดริมฝีปากแน่น พยายามบังคับตัวเองให้หันกลับมาที่ข้อสอบ แต่สมองกลับว่างเปล่า ทุกตัวอักษรตรงหน้าพร่าเลือนเหมือนหมอก เธอขยับปากกา แต่หัวใจยังคงเต้นรัว เสียงก้องในอกไม่ยอมเงียบลง สายตารอบๆเริ่มเบี่ยงกลับไปที่ข้อสอบของแต่ละคน ไม่มีใครสนใจเธออีกแล้ว แต่เพียงลมหายใจเดียว เธอก็ยังรู้สึกถึงสายตาของเขาอยู่เสมอ อาจารย์หน้านิ่งเดินช้าๆ ร่างสูงใหญ่เคลื่อนไปตามแถวโต๊ะ เสียงรองเท้าแข็งกระแทกพื้นดังสม่ำเสมอ ทุกก้าวเหมือนค้อนตอกลงบนหัวใจเธอ เธอหลับตาสั้นๆ สูดลมหายใจลึก บังคับให้สติกลับคืน และเขียนต่ออย่างฝืนใจ กระดาษข้อสอบเต็มไปด้วยรอยขีดเขียน แต่ทุกคำตอบถูกลากไปด้วยความสั่นไหว เธอแทบจำไม่ได้ว่าตัวเองกำลังตอบอะไร เงาใหญ่ค่อยๆทอดลงบนโต๊ะของเธออีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็เจอกับดวงตาคมกริบที่จ้องกลับมา ลมหายใจเธอสะดุด ร่างกายเหมือนหยุดนิ่ง เวลารอบกายเหมือนหยุดไหล เขายื่นมือมาวางบนโต๊ะ ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษบางๆ น้ำหนักเบาแต่แฝงพลังที่ไม่อาจต้าน เธอกำลังสับสน เสียงเขาเรียบแต่ก้องกังวาน ทำให้เธอหายใจไม่ออกอีกครั้ง เธอเบือนหน้าหนี แต่ความร้อนที่แก้มยังคงชัดเจน เธอพยายามเขียนต่อ แม้จะไม่รู้ว่าคำตอบนั้นถูกหรือผิด เขาก้มตัวลง ระยะห่างหายไปจนแทบไม่มี ลมหายใจอุ่นปะทะแก้มเธอโดยตรง ตั้งสติให้ดี เสียงทุ้มต่ำกระซิบทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง เธอกัดริมฝีปากอีกครั้ง น้ำตาแทบคลอ ทั้งจากความกดดันและความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ เธอพยายามบังคับสายตาไปที่กระดาษ แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ทุกคำที่เขาเอ่ยยังคงก้องในหู เขายืดตัวขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงใหญ่กลับมายืนตรง สายตาคมยังคงไม่ละไปจากเธอ เธอหายใจแรง เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดเกินไป จนกลัวว่าทุกคนในห้องจะได้ยิน เขายกแขนกอดอก ยืนนิ่งราวกับรูปปั้น แต่บรรยากาศรอบกายกลับหมุนวน บีบคั้นจนเธอแทบขาดอากาศ เวลาผ่านไปช้า เธอเขียนต่อทีละบรรทัด แม้หัวใจจะว้าวุ่นจนแทบจะฉีกกระดาษออก เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนการลงโทษ เธอแทบอยากวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้นเขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง เธอสะดุ้งจนปากกาหลุดจากมือ กลิ้งตกลงพื้นส่งเสียงก้องไปทั่วห้อง สายตาทุกคู่หันมามอง หน้าเธอแดงจัด มือรีบก้มลงเก็บแต่ช้ากว่าเขา อาจารย์ก้มลง มือใหญ่หยิบปากกาขึ้นอย่างสง่างาม แล้วค่อยๆยื่นมาตรงหน้าเธออีกครั้ง ปลายนิ้วสัมผัสสั้นๆทำให้เธอสถาน ไฟร้อนวิ่งไปทั่วสันหลัง เธอเผลอกลั้นหายใจ เขาก้มลงเล็กน้อย เสียงทุ้มเอ่ยเบาๆแต่ชัดเจน ใช้โอกาสที่เหลือให้คุ้มค่า คำพูดนั้นไม่เพียงแค่คำสั่ง แต่มันเหมือนคำเตือน หรืออาจเป็นการยั่วยวนที่แฝงอยู่ในความเย็นชา เธอรับปากกามา มือยังคงสั่น แต่ความรู้สึกในใจกลับซับซ้อนจนยากจะอธิบาย เขาหันหลังกลับไปอีกครั้ง เดินช้าๆผ่านโต๊ะนักเรียนคนอื่น แต่สายตาของเธอยังคงติดตามทุกย่างก้าว ทุกการเคลื่อนไหวของเขามีอำนาจ ทั้งสงบทั้งรุนแรงทั้งดึงดูด จนเธอไม่อาจละสายตาได้ เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่เวลาสำหรับเธอเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเขาและแรงกดดันที่โอบรัดทั้งร่าง เธอหายใจลึกอีกครั้ง พยายามบังคับสมองให้กลับมาที่ข้อสอบ แต่หัวใจกลับไม่ยอมเชื่อฟัง เธอเขียนต่อไปเรื่อยๆ แต่ทุกตัวอักษรเหมือนสะท้อนความสับสนในใจ ไม่ใช่เพียงการสอบ แต่เป็นการต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่เคยเผชิญ บรรยากาศในห้องยิ่งหนักขึ้น เหมือนอากาศรอบกายถูกบีบให้แคบลง จนเธอแทบหายใจไม่ทัน เธอแอบเหลือบตาขึ้นอีกครั้ง เจอดวงตาคมวาบที่ยังจับจ้องอยู่ แม้ว่าเขาจะยืนห่างออกไป หัวใจเธอสะดุด ความร้อนแผ่ซ่านไปทั่ว และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าไม่มีทางหนี เธอพยายามบังคับตัวเองให้เขียนต่อ แต่สมองกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวใจ ทุกจังหวะเต้นดังราวกับกลองในสนามรบ มือเธอสั่น ตัวอักษรบนกระดาษบิดเบี้ยว ยิ่งพยายามเขียนยิ่งเลอะเลือน เธอเผลอเหลือบตาไปอีกครั้ง แล้วก็พบว่าสายตาของเขายังคงอยู่ ดวงตานั้นเหมือนมีแรงดึงดูด บังคับให้เธอไม่อาจหนีไปไหนได้ เธอกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก อากาศในห้องหนาวแต่ร่างกายกลับร้อนจัด เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ช้าๆแต่หนักแน่น ร่างสูงใหญ่หยุดตรงหน้าเธอ เงาทอดคลุมจนเธอแทบมองไม่เห็นแสงไฟด้านบน เธอคิดว่าตัวเองพร้อมหรือยัง เสียงเขาก้องในหู ไม่ดังมากแต่หนักพอจะทำให้ร่างกายเธอสั่น เธอเงยหน้าขึ้น สบตาอย่างไม่ตั้งใจ แล้วก็เหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนลึกลับ สายตานั้นเย็นชา แต่ในความลึกกลับซ่อนแววร้อนแรง ดุจเปลวไฟที่ซ่อนในน้ำแข็ง เธอสูดหายใจแรง แต่ก็เหมือนอากาศไม่พอ หน้าอกขยับขึ้นลงเร็วเกินควบคุม เขาโน้มตัวลง ระยะห่างหายไปจนแทบสัมผัสได้ ลมหายใจอุ่นร้อนพัดผ่านข้างแก้ม เธอสะดุ้ง มือที่จับปากกาหลุดออกอีกครั้ง ร่วงตกลงพื้น เสียงกระแทกดังก้องไปทั่วห้อง คราวนี้ไม่มีใครหันมามอง เพราะทุกคนต่างจมอยู่กับข้อสอบ มีเพียงเธอกับเขา ในโลกที่เหลือแค่สองคน เขาก้มลงช้าๆ เก็บปากกาขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ยื่นให้ทันที แต่กลับจับมันไว้ในมือแน่น เธอมองด้วยสายตาสั่นไหว ไม่กล้าเอื้อมไป แต่ก็ไม่อาจละสายตาได้ เขายกปากกาขึ้น ปลายนิ้วลูบไปตามลำตัวเรียวของมัน ก่อนจะค่อยๆยื่นใกล้ริมฝีปากเธอ อยากได้คืนหรือเปล่า น้ำเสียงเขาเรียบแต่กดลึกจนสถาน เธอกลั้นหายใจ หัวใจเต้นจนแทบหลุดออกมา เธอพยายามจะเอื้อมมือไป แต่เขากลับขยับถอยออกเล็กน้อย ราวกับกำลังทดสอบ และลงโทษไปพร้อมกัน ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวินาที บรรยากาศรอบกายหนักอึ้ง แต่ภายในอกกลับเดือดพล่าน เธอกัดริมฝีปากแน่น จนรู้สึกถึงรสเค็มของเลือดจางๆ สายตายังคงจับจ้องเขา ไม่อาจลับไปไหนได้เลย เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เสียจนได้กลิ่นหอมจางๆจากตัวเขา กลิ่นนั้นผสมกับกลิ่นกระดาษและหมึก กลายเป็นความทรงจำที่จะไม่มีวันลืม เขายื่นปากกามาอีกครั้ง ปลายนิ้วสัมผัสมือเธอช้าๆ แรงกดอุ่นไหลเข้าสู่ผิว ทำให้เธอสถานทั้งร่าง ตั้งใจทำต่อไป เสียงเขาเหมือนคำสั่ง แต่แฝงความหมายที่ลึกเกินกว่าจะเข้าใจ เธอรับปากกามา มือยังคงสั่นไม่หยุด หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เขายืดตัวขึ้นอีกครั้ง ยืนเต็มความสูง ร่างใหญ่ตระหง่านเหมือนเงาภูเขา แต่ความรู้สึกที่เหลือค้างอยู่ ไม่ใช่เพียงความกลัว มันคือแรงดึงดูดที่แฝงอยู่ในทุกสัมผัส จนเธอแทบลืมหายใจ เธอเริ่มเขียนต่อ แต่สมาธิกลับหายไปหมด ในหัวมีเพียงภาพของเขา ทั้งสายตาน้ำเสียงและลมหายใจใกล้หู เสียงนาฬิกายังคงดัง แต่ทุกวินาทีเหมือนยาวนานไม่สิ้นสุด เธอพยายามฝืนเขียน แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเกือบฉีกออกมา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น หมดเวลา เขาประกาศออกมาเสียงเรียบ นักเรียนทุกคนหยุดเขียน กระดาษข้อสอบถูกเก็บอย่างเร่งรีบ เธอนั่งนิ่ง มือยังคงกำปากกาแน่น เหงื่อเม็ดเล็กเกาะเต็มหน้าผาก เขาเดินเข้ามาใกล้อีกครั้ง ช้าๆแต่มั่นคง สายตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อถึงตรงหน้า เขาก้มตัวลง หยิบกระดาษข้อสอบของเธอขึ้น ปลายนิ้วเขาสัมผัสหลังมือเธอแผ่วเบา แต่เพียงเสี้ยววินาทีนั้น เธอแทบหยุดหายใจ เขามองกระดาษ แววตาไม่บอกอารมณ์ แต่ในความนิ่งกลับซ่อนอะไรบางอย่าง เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธอตรงๆ สายตานั้นเฉียบคม แต่กลับทำให้เธอร้อนวูบไปทั้งร่าง ตามฉันมา เสียงเขาเรียบง่าย แต่หนักแน่นเกินกว่าจะปฏิเสธ เธอลุกขึ้นอย่างลังเล ขาอ่อนแรงจนแทบก้าวไม่ออก แต่ก็ต้องเดินตามเขาออกจากห้อง บรรยากาศนอกห้องเงียบสงัด ทางเดินยาวทอดสู่ห้องพักอาจารย์ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน จนเธอแทบขาดลมหายใจ เขาเปิดประตูห้องพัก แสงไฟนีออนส่องลงบนโต๊ะทำงานยาว หนังสือกองสูงเรียงเป็นระเบียบ บรรยากาศทั้งเงียบทั้งกดดัน เขาหันกลับมามองเธอ ดวงตาคมกริบวาวในเงาไฟ เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบไม่อยู่กับที่ เขาก้าวเข้ามาใกล้ จนระยะห่างหายไป เงาของเขาทอดคลุมตัวเธออีกครั้ง รู้ไหมว่าการมาสายมันหมายถึงอะไร เสียงเขาทุ้มต่ำ ชัดเจนและเฉียบขาด เธอส่ายหน้าเบาๆ คอแห้งจนพูดไม่ออก เขายื่นมือมา จับข้อมือเธอแน่น แรงบีบไม่ถึงกับเจ็บ แต่พอจะทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน มันหมายถึงเธอต้องรับผลที่ตามมา คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายร้อนวูบ เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ ลมหายใจปะทะกันตรงหน้า ระยะห่างเหลือเพียงเสี้ยวลมหายใจเดียว เธอสั่น ไม่รู้จะหนีหรือจะหยุดนิ่ง ทุกประสาทสัมผัสถูกกักขังไว้ในวินาทีนี้ เขาก้มลงช้าๆ ดวงตาคมยังคงจับจ้อง ความเงียบในห้องดังยิ่งกว่าเสียงใดๆ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน เขาก้มลงใกล้ จนเธอแทบหยุดหายใจ สายตาคมกริบยังคงจับจ้องลึกเข้ามา เหมือนจะค้นหาความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจ เธอสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่ในความกลัวกลับมีแรงดึงดูดแปลกประหลาด บางสิ่งที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ เขาหยุดนิ่งเพียงชั่วอึดใจ แล้วถอนหายใจเบาๆ น้ำเสียงที่เอ่ยออกมาเปลี่ยนไป อ่อนลงจนเธอแทบไม่เชื่อหู ฉันไม่ได้อยากลงโทษเธอให้เจ็บปวด เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่น แต่แฝงด้วยความห่วงใยที่ซ่อนอยู่ เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขาอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นไม่ใช่เพียงความเข้มงวด แต่เป็นความอ่อนโยนที่ซ่อนลึกอยู่ภายใน เขาคลายมือจากข้อมือเธอ สัมผัสอุ่นนั้นหายไป แต่กลับทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจ ฉันเพียงอยากให้เธอรู้จักคุณค่าของเวลา เขาพูดพลางหันไปหยิบกระดาษข้อสอบบนโต๊ะ สายตายังคงนิ่งแต่โทนเสียงอ่อนโยนกว่าที่เคย เธอก้มหน้า แก้มร้อนเผา น้ำตาคลอเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัส เธอกลืนน้ำลาย แล้วเอ่ยเสียงสั่น ขอโทษค่ะ หนูจะไม่มาสายอีก เขาหันกลับมา รอยยิ้มบางเบาผ่านริมฝีปาก แม้เพียงเสี้ยววินาที แต่ก็ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคย ดีแล้ว เขาตอบสั้นๆ ก่อนจะวางกระดาษข้อสอบลงบนโต๊ะ แล้วหันกลับไปนั่งหลังโต๊ะทำงาน บรรยากาศที่เคยกดดันหนักอึ้ง ค่อยๆคลายลง กลายเป็นความเงียบสงบที่อบอุ่นอย่างประหลาด เธอยืนอยู่อย่างลังเล ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แต่ความรู้สึกในใจชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ เมื่อเธอหมุนตัวจะก้าวออกจากห้อง เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอทำได้ดีแล้ว น้ำเสียงเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกเกินบรรยาย เธอหยุดชะงัก หันกลับไปสบตาเขา หัวใจสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนจะก้มหน้ายิ้มบางเบา แล้วก้าวออกจากห้องไป ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศอุ่นซ่อนลึก และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม